ของผู้ใหญ่เติ้ง
ของผู้ใหญ่ต้อนรับยังรวมกันดูคู่ขี้สูสีกันมาร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงในน้ำของสาว
น้ำแดงเรือสาวสวยนันทภาอยู่ลู่น้ำน้ำเงินครับ เรือทั้งสองลำปล่อยออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับที่ท่านจะได้ชมอยู่นี้ก็เป็นการพบกันในเรือของเรือชายเล็กเรือชายเล็กกันในเรียวที่สอง รองน้ำที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างเรือสาวสวยนันทภาครับมาเจอกับเรือที่นางของเจ้าแม่ศรีบัวทองจากบ้านหนองยอผลแพงมาดูกันซิว่าทั้งสองลำว่าใครจะเป็นใคร
ทั้งสองลำเรือทั้งสองลำคู่ขี้รู้ดีจริงๆอีกสองร้อยเมตรอีกสองร้อยเมตรสุดท้ายต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยอมสับขึ้นมาสับขึ้นมาไอ้หนุ่มน้ำมันคนแม่ตะวันสีบัวทองโอ้หนุ่มน้ำมันคนบูครับของผู้ใหญ่เติ้ง
ของผู้ใหญ่ต้อนรับยังรวมกันดูคู่ขี้สูสีกันมาร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงในน้ำของสาวแม่สีบัวทองหนีออกมาสันออกมาเรื่องใจจะให้คือใจใจ
ลอยให้ไปแล้ว สาวสวยแล้วมาจะแซงแล้วมาจะแซงแล้วมา
จะแซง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 เข้าเส้นชัย
ครับ นักกีฬาทั้งสองทีมขอเสียงปรบมือด้วยครับ
น่าจะแซง เดี๋ยวรอประกาศนะครับ ว่าเรือลำใด
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ผลการแข่งขัน เรือประเภทเรือชายเล็กนะครับ คู่ที่หนึ่ง เที่ยวที่สอง ระหว่างเรือสาวสวยนันทภา พบเรือเจ้าแม่สีบัวทอง ผลการแข่งขันเรือที่เข้าที่หนึ่งคือเรือเจ้าแม่สีบัวทอง เรือที่เข้าที่สอง คือเรือสาวสวยนันทภา เพราะฉะนั้นนะครับเรือ เจ้าแม่สีบัวทองผ่านเข้ารอบสี่ทีมในวันพรุ่งนี้ สำหรับเรือสาวสวยนันทภาปีหน้าพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับ